ครับก็ มาดูข้อต่อไปเลยนะครับน้องเป็นโจทย์เกี่ยวกับ อนุกรมอีกนะครับ ลำดับเลขคณิตนะ ตัวโจทย์เขาบอกว่ามีอะไรบ้างจากลำดับที่จากลำดับมีเลขหนึ่ง สาม สี่ หก เก้า เก้า สิบหก สิบสอง A แล้วก็ B นะครับน้องแล้วก็ถามว่า A บวก B เนี่ย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีช้อยให้เลือกนะครับ สามสิบ สี่สิบ สิบห้าแล้วก็ห้าสิบห้านะ ดูนะครับน้อง คือน้องดูโจทย์แล้วปุ๊บเนี่ยน้องสังเกตเห็นว่ามีเลขเหมือนกันและอยู่ใกล้ชิดกันอย่างเงี้ย ให้น้องคิดซะว่า ชุดเนี่ยมันจะเป็นของสองลำดับมาซ้อนทับกันนะ ซ้อนทับกันก็คือเมื่อน้องเจอลักษณะนี้น้องลองทำอย่างนี้ดูก่อนเลย นะ ก็คือสองอนุกรม